สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋านั่งกับพื้นจ้ะ นั่งเก้าอี้ มันบ่เห็นถ้วยจ้ะพี่น้องนี่ ขนมจีนนะจ้ะเด้อ น้ำเงี้ยวจ้ะ ซื้อพี่เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ติ๋มก็เป็นคนเบื่อกับข้าวนะจ้ะ คืออยากกินหยังติ๋มก็จะ เฮ็ดกินตามที่ติ๋มเฮ็ดคลิปนะจ๊ะพี่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็จะเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะมันอยู่ไกลอันนี้เอี่ย พี่เพิ่นนึกว่าเอี่ยเนาะภาษาอีสานเนาะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดขายอยู่อันไกลบ้านจ้ะพี่น้อง25 บาท ได้บักหลายหนึ่งเลยพี่น้อง เบิ่งเพิ่นให้ประชดบ่จ้ะ <laughs> แต่ติ๋มจะกินเบิดบ่ฮะแล้วกับอันใบแมงลักพี่น้องติ๋มจะมากินกับเนาะเป็น ปลอดสารจ้ะติ๋มปลูกเองจ้ะ อยู่อันในกระถางนี่แหละจ้ะอันนี้ป้าไห้จ้ะพี่น้อง ป้าในซอยนี่แหละจ้ะ มีหยังเพิ่นกะอันเอาไห้ได้จ้ะ เหมือนติ๋มเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นจ้ะอันนี้มะยงชิดแม่นบ่จ้ะหรือว่ามะปรางพี่น้องเบิ่งเพิ่นเด็ดให้เป็นจังซี่เลยได้จ้ะ มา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 กินน้ำกันกับติ๋มจ้ะอาหาร ให้บักหลายหนึ่งเลยพี่ยา มาเด้อจ้ะเด้อ ชิมก่อนจ้ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ พอดีเลยจ้ะ ความเผ็ด พี่เพิ่นยังบอกว่าเพิ่นจะเอาพริกให้อยู่เด้จ้ะโอ้ย ติ๋มบอกว่าติ๋มบ่เอา นี่กะเผ็ดละจ้ะ แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันจ้ะ โอ้ยกินยากพี่น้องเอ้ย ส่วนมากติ๋มเป็นคนบ่กินเก่งกินบ่เก่งพี่น้อง กินหยังก็สร้างตอบบ่เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดได้อยู่จ้ะแต่ให้มากินโชว์ติ๋มบ่ถนัดจ้ะพี่น้อง ฮ้อน แล้วไม่กินเพิ่นกินกับน้ำยาปลาเลยจ้ะ แล้วจิมมากินกับน้ำเงี้ยวเข้ากันอยู่จ้ะพี่น้อง คืออยากเนาะ กินกับหยังกระแสบแหละจ้ะถ้าคืออยาก หมู น้ำยาน้ำเงี้ยว อันนี้ดอกงิ้วเลยจ้ะเด้อ เราจะใช้คู่กันจ้ะสมุนไพร ปีละเทื่อ เพิ่นขายกิโลแพงอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ใครขยันไปเก็บมาขายจ้ะ เพิ่นก็สิใส่กับน้ำยา แล้วก็กับแกงแค่เนาะจ้ะเนาะภาษาเหนือเนาะจ้ะก็จะใส่ เป็นผัก ให้หมูหลายๆ สู้กับพริก ต้องหมูพี่น้อง หมูสับหมู ติดกระดูกพี่น้อง มามามาพี่น้องแซ่บแซ่บ <laughs> อากาศร้อนพี่น้อง ปัจจุบัน มันนี่บ่ออกบ้านเลยจ้ะ ไปบ้านกินขนมจีน ขนมจีน เก้ากับว่าชาติพี่น้องเอ้ย จักเหนือจักลาวนะพี่น้อง <coughs> หมดตัว แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อจ้ะ ผักกัก ใส่ไปเลยล้างแล้วใส่ไปเลยพี่น้อง กิน บ่ได้พิธีพิธีสองเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดอีหยังก็ให้มันเร็วเองเห็นไหมจ้ะพี่น้อง ติ๋มก็เป็นคนที่ว่า เฮ็ดหยังก็ร่นๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอโทษขออภัยเด้อหลายๆเด้อจ้ะเด้อเนาะ บางเทื่อนะจ้ะพี่น้องติ๋มก็ทำงานแข่งกับเวลาจ้ะ ว่าจั่งใด เพราะว่าอยู่กับฝรั่งเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นจะไปแล้วเพิ่นก็จะไปจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นบ่ถ่าเด้จ้ะ ลางเทื่อนะ แป้งอีหยังก็ซ่างเถาะ ติ๋มเอาไปใส่ในรถก็ง่ายๆจ้ะพี่น้อง แป้งฝุ่นธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง ติ๋มใส่นะจ้ะ แต่ก็มีไอ้ตัวเซฟหน้าเฮาแน่เนาะจ้ะเนาะ กันแดด แต่ก็โลชั่น แต่แป้งที่ว่าให้ติ๋มมาแต่งหน้าเขียนคิ้วให้มีอันหยังก็ ที่รัดขนตาให้แต่ง ติ๋มบ่มักจ้ะพี่น้อง เป็นหยังบ่ฮู้ มันบ่ชอบกับการแต่งตัว <laughs> แบบง่ายๆ แบบนี้สไตล์ของติ๋มแบบง่ายๆ ธรรมดาบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง เสื้อผ้าก็ใส่แบบนี้ ถามว่าแต่งตัวมันงามบ่ งามจ้ะพี่น้อง แต่กะเนาะ กะความชอบของแต่ละคน แต่ติ๋มนี่จะเฮ็ดอีหยังที่แบบให้มันไวๆ ไว้ก่อนจั่งซี้นะจ้ะ เหมือนกับว่าเฮ็ดหยังกะซ่างมันแข่งกับเวลาค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ ติ๋มจะขออนุญาตกินหลังไมค์จ้ะ เดี๋ยวมันสิยาวไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ติ๋มก็เว้าม้อยไปนำเนาะ เนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ FC ของติ๋มเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าคนที่บ่ได้ทำช่องเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจติ๋ม ติ๋มก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ถ้าติ๋มบอกคำเก่าๆ เนาะค่ะเนาะ ติ๋มก็เป็นคนเว้าบ่เก่งจ้ะ ถ้าติ๋มเว้าหยังผิดพลาดประการใด ติ๋มก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ให้ติ๋มนำแน่เด้อจ้ะ เพื่อจะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปจ้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ หลังไมค์จ้ะ